มามิหัง อิติสุทโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิง คณะครู และนักเรียน โรงเรียนวัดบางฉลงใน ได้นำเครื่องสักการะ มีอา
หลังตรง ธรรม ธรรมะ วิริยะ มงคล ขอให้นักเรียนทุกคน
เต วิสุงวิสุง
เป็นภาพบรรเลงภาพ
ซ้ายหัน
อ่าตอนนี้นะคะ ท่านเวทีลูก น่ารักมาก
นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขกับชีวิต หลังจากนี้นะครับ
ประธานนักเรียนโรงเรียนวัดปากโฉลงใน เป็นตัวแทนของนัก
ทั้งสองท่านได้ประกอบทำมา และท่านอยู่กับพวกเรานาทีหกเป็นวันที่มีคุณจากเพื่อนพ้องน้องพี่คุณครู ขอบคุณกับคุณครูของพวกเรา เชื่อว่าพวกเราหลายคนณที่นี้ได้สอนได้ได้มีโอกาสได้เรียนกับคุณ
เท้าไปน้องเดินมาตรงเลย น้องเดินตรงมา มานะคะ
ของนักเรียนได้เห็นการใช้ชีวิตของนักเรียนนะคะ รุ่นแล้วรุ่นเล่า ถึงแม้ว่าครูจะเกษียณอยู่ที่ใดก็ตามนะคะ